วันนี้ถ้าเราฟิวชั่นรถจะคุ้มไหมมาดูกัน
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับวันนี้ผมจะมาลองอะไรบางอย่างพูดง่ายๆคือผมจะมาฟิวชั่นรถนั่นแหละครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ มีรายละเอียดอะไรมากนักแต่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้ว่าการฟิวชั่นรถ ถ้าว่าฟิวชั่นได้ของดีก็คือรถระดับ Legendary ถูกไหมครับผมพาไปดูก่อน เดี๋ยวนะเข้าเกมก่อนปึ๊บ รถระดับ Legendary สามารถวิ่งได้ทั้งหมด6รอบต่อวันถูกต้องไหมซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหา ต้องเอารถ2คันมารวมร่างกัน ถามว่าคุ้มไหมรถ Legendary 1คันกับ เสีย ถ้า2คันเนี่ยมันวิ่งได้8รอบถูกไหมครับ8รอบนะถ้า Legendary วิ่งได้6รอบก็คือเราต้องเสียรถ2คันเพื่อให้ได้ Legendary เอาละปัญหาเกิดตรงนี้แหละ แล้วเราจะรวมร่างไปทำไมรวมไปไม่ได้เกิดประโยชน์เลยถูกไหม ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะมันมีเรื่องราวอื่นๆออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับหลังจากที่ระบบฟิวชั่นออกมา คือค่าเสื่อมรถอันนี้คืออะไรที่แบบโหดร้ายสุดๆเลยค่าเสื่อมรถต่อณวันนี้นะครับณวันที่ผมอัดคลิปอ่ะเขาบอกว่า15วันรถจะเสื่อมวิ่งไม่ได้ โอ้ my god อ่ะคือ15วันรถจะเสื่อมวิ่งไม่ได้งานใหญ่เกิดขึ้นกับผมเลยครับผมก็คือเฮ้ยถ้ารถเสื่อมวิ่งไม่ได้15วันเราต้องซ่อมครับเห็นว่าต้องเสียทั้งหมด30เหรียญป่าวะ ไม่ใช่ดิรู้สึกเสีย60เหรียญขออภัยด้วยไม่รู้60เหรียญจริงไหมแต่รู้สึกว่าจะเสีย60เหรียญต่อการซ่อมบำรุง1ครั้งก็คือทุกๆ15วันเราต้องเสีย60เหรียญต่อการ เขาเรียกอะไรนะการบำรุงรักษารถ1คันนะครับผมโอ้ my god ผมมี5คันก็คือผมเสีย300เหรียญ my god my god มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันคิดว่าการเสียค่าบำรุงรักษาอะไรเงี้ย มันแพงก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไป ทำการฟิวชั่นรถเพื่อให้ได้รถในระดับของ Legendary เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก่อนที่ผมจะรีวิวอะไรก็ตามครับคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ มาครับวันนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการ ฟิวชั่นรถเหตุผลที่ฟิวชั่นเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้คิดฟิวชั่นเลย เหตุผลที่ฟิวชั่นก็เพราะว่า1ค่าเสื่อมสภาพรถ15ถ้าเป็นรถธรรมดานะครับ15วันเสื่อมสภาพทีนึงเขาบอกว่าถ้าเป็นรถ Legendary 23วันเสื่อมสภาพทีนึง นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสเสื่อมสภาพช้ากว่ารถปกติอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจริงไหมแต่บางทีผมดูในกลุ่มในอะไรมาผมอาจจะดูข้อมูลผิดมาบ้างอะไรเงี้ยถ้าผิดก็ขออภัยด้วยถ้ายังไงถ้าถูกถ้ามีอะไรผิดถูกอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้คุยกันไปด้วย ก็นั่นแหละครับผมคือถ้าค่าเสื่อมสภาพ รถธรรมดามันเร็วเกินไปเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นกูไป เป็นรถ Legendary แล้วกัน วิ่งได้6รอบ แต่ว่าค่าเสื่อมสภาพในการเสียค่าเสื่อมสภาพต่อครั้งมันน้อยลง แล้ว มันมีคนคำนวณออกมาครับผมในกลุ่มมาแหละ มีคนคำนวณออกมาประมาณว่า ถ้าว่าคุณเอารถธรรมดา2คันมารวมกันแล้วได้ Legendary คุณจะได้กำไร พอมีระบบไอเสื่อมรถมา ตอนแรกไม่มีใช่ไหมครับ ตอนก่อนตอนที่มีระบบฟิวชั่นอ่ะ มันยังไม่มีระบบเสื่อมรถมาไง พอไม่มีเสื่อมรถปุ๊บ ผมไม่เห็นจำเป็นต้องทำการแบบรวมร่างเลย พอมีระบบเสื่อมรถมาปุ๊บ มันรู้สึกว่าต้องจำเป็นละที่ต้องรวมร่างให้เป็น Legendary ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวนี้จะรวม แล้วผมจะเสื่อมรถอ่ะวันที่10วันที่6ก็คือวันพรุ่งนี้ ผมอยากรู้ว่า อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าว่าผมเอารถใกล้เสื่อมสภาพสองคันมารวมกัน รถคันใหม่ที่ผมจะได้ระดับLegendary เนี่ย มันจะกลายเป็นอะไร เข้าใจผมไหมค่าเสื่อมสภาพรถอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าก็ยังเสื่อมสภาพต่อเนื่องไปอีกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันจะกลับมาเป็นรถคันใหม่ปิ๊งปังที่นับหนึ่งเลย ซึ่งถ้ามันเป็นการนับหนึ่งเลย นั่นเท่ากับว่าผมก็เรียกว่าได้กำไรเลยนะเว้ย ถูกปะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ต้องรอดูก่อนนะครับผม ว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะ time machine นะ แล้วก็ ล่นเวลาไปข้างหน้า แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงในส่วนของบางส่วนก่อน มันมีเรื่องของ ขายด้วย ขายรถด้วย หลายๆคนน่าจะเห็นนะครับไอ้ผมกดขายรถตรงนี้ ปึ๊บ เติมมันรถมาแล้ว <laughs> โอเค แล้วไอ้ระบบขายรถอะตอนแรกเราจะเสียค่าธรรมเนียม 15% นะทุกคนน่าจะจำได้เสียอยู่ที่ 15% แต่วันนี้มันเสียค่าธรรมเนียมที่ 25% แล้ว โอ้โห เรียกว่าหนักมาก รวมถึงราคาเหรียญ เรียกว่าเคยขึ้นสูงสุดที่ 50 บาทเลยนะ ประมาณ 50 บาท วันนี้ร่วงตกลงมาถึง 6 บาท โอ้ my god ซึ่งถ้าใครเป็นเงินเย็นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เล่นได้เล่น เล่นไม่ได้ ก็จะถอนออกหมดก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมไม่มีทางใดผิดหรือไม่มีทางใดถูกนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองหมดเลย ไม่มีการแนะนำใดๆทั้งสิ้นว่าควรจะทำอะไร เพราะว่านี่เป็นการลงทุนผมไม่อยากแนะนำอะไรทั้งสิ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการอันดับแรกนะ ผมบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ refill ก่อนเดี๋ยวอีก3นาทีเนี่ยผมจะ refill แล้วผมจะวิ่งรถทุกคันเลย5คัน ปุ้ม วิ่งทุกคันเสร็จปุ๊บ ผมจะมา summon ซึ่งเดี๋ยวรอดูกันครับผมขอเวลาไปวิ่ง เวลาแป๊บหนึ่งจะทำ machine ผ่านไปเลยบึบโอเคครับ กลับมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ทำการวิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่ได้เช็คเลย reward เลยลองเช็ค reward ดูก่อน ได้มา25เฮ้ยเยอะอยู่นะ25เช็คก่อนนะ21ว้าว21อันนี้อะไรวะ15 <laughs> ขี้เหร่มากบอกตรงบางคนมีเป็น10คันนะครับผมไม่แปลกใจนะอย่าไปแปลกใจ <laughs> ผมมีแค่นี้พอ18นะครับผมเป็นคนที่กระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะไม่ได้ลงเกมใดเกมหนึ่งแล้วผมก็ไม่ได้มีตังค์เยอะสักเท่าไหร่นะ ก็พยายามที่จะลงเท่าที่ลงไหวแบบถ้าเสียไปก็ไม่ต้องคิดมากโอเคเรามาเข้าถึง main เราเลยดีกว่าครับอย่างที่บอกครับเราจะทำการฟิวชั่นซึ่ง มันจะมีคำถามตามมาอีกยกตัวอย่างเช่นถ้าว่าเราฟิวชั่นรถ2คันแล้วเดี๋ยวผมจะฟิวชั่นรถตัวนี้กับรถตัว ไม่ชอบสีขาวเลย 7 7 7 7เอาไหนดีวะ เดี๋ยวไงผมก็ต้องฟิวชั่นแล้วอ่ะผมเอาตัวนี้กับตัวนี้นะครับสองตัวนี้สองตัวนี้ฟิวชั่นกัน คำถามคือ reward ที่ได้เนี่ยที่ได้มาเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้อันที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะย้ายไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยแล้วตัวที่สองก็คือถ้าว่าเอารถสองคันมารวมร่างกัน ไอ้ค่าเสื่อมรถเนี่ย มันจะถูกยืดไปไหมคันใหม่จะกลายเป็นนับหนึ่งใหม่ของวันนี้หรือเปล่าเอาละมาดูกันมา แม่ อันนี้อะไร4 823กับ743นะ823กับ743นะ823 743ลุย นี่823เลือก แล้วก็36โอเคเลือกเอาละครับผมตอนนี้ผมเลือกรถ2คันแล้วนะครับผมจะรถ2คันมาฟิวชั่นกันซึ่ง มีโอกาสได้ระดับ Legendary มากถึง 70% จะได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือผมจะขาดทุนพุ่งตรงคือถ้าไม่ได้ผมจะขาดทุนในทันทีแต่ถ้าได้เราก็น่าจะกำไรแล้วมาดูกันว่าสภาพเสื่อมสภาพรถเมื่อรวมร่างแล้วจะเป็นยังไงจะนับ1ไหมและรางวัลจะอยู่ตรงไหนมาดูกัน1 2 3เอ้ากดผิดอ่ะ4 4 2เลือก3 6 7อ้าวเลือก กดผิดเหรอวะ KK 3 N อึ๊บ ได้เลยฟิวชั่นจะเอา Legendary ไม่ขาดทุนแล้วไม่ขาดทุนแล้ว Legendary นะเว้ยต้องอย่างนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากดเคลมเลยเดี๋ยวเราค่อยยิ้มได้หน่อยนะ <laughs> ราคาตกไม่ใช่ปัญหาถ้าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ปิดคือถ้าเกมไม่ปิดกูไม่ซีเรียสอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราจะทำการวิ่งรถ โอ้วิ่งไม่ได้วันแรกก็ไม่มีน้ำมันแล้วอะโอเค ขอดูนี้หน่อยนะค่าเสื่อมรถ เฮ้ย31ว่ะ นั่นไงค่าเสื่อมรถกลายเป็นวันที่0เว้ยเฮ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 ้ยสำเร็จสำเร็จสำเร็จเพียงแต่ว่าผมวิ่งวันนี้ไม่ได้เสียดายไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ผมวิ่ง8รอบดีกว่าวิ่ง6รอบถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นโอเคโอเคไม่ซีเรียสแต่ผมขออนุญาตทำการ register ก่อนลงทะเบียนฮะ10เลยเหรอ10จริงอ่ะ10ใช่ปะใช่ใช่ใช่ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้กดป้ายมานานมากไงจดจำไม่ได้แล้ว license เท่าไหร่ 9043นะครับโอเค A71 อ่ะ ประมาณนี้ซึ่งอย่างที่บอกครับได้มาปุ๊บยังวิ่งไม่ได้นะ แล้วผมก็ไม่ซีเรียสด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ตอนนี้กลายมาผมจะวิ่งเหลือได้แค่4คันแล้วนะ วันพรุ่งนี้เหมือนกันครับเหมือนเดิมก็คือผมจะทำการรวมรถคันนี้กับคันนี้2คันนี้นะครับผม2คันนี้นะรวมกันแล้วก็เอามา บึบ <laughs> เอามาให้กลายเป็น Legendary อีกทีหนึ่งไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า ก็ขอให้เป็นละกันนะครับผมประมาณนี้อ้ออีกอันหนึ่งผมลืมให้ดู เราแก้ข้อสงสัยไปแล้วนะ ว่า ค่าเสื่อมรถมันกลายเป็นนับหนึ่งเลยนะ กลายเป็นนับหนึ่งโอเค ในส่วนของ reward เขามีคนบอกผมว่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับ reward of soul ค่ะ จริงไหมมาดูกัน เฮ้ย จริงว่า เอาไอ้อยู่ตรงนี้ โอเค นี่ไป51โอ้พรุ่งนี้51อ๋อ มันเอารถสองคันมารวมกันเลยอยู่ตรงนี้เลย โอเค เรียกว่าไม่หายไปไหน อ่ะ โอเค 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 ไม่น่าเกลียดครับ ไม่น่าเกลียดประมาณนี้ โชคดีแล้วแหละที่ผมได้ตัวนี้ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมคงจะร้องไห้เหมือนกันแหละครับผม โอเค โอ้ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วรู้สึกแบบ ปลื้ม แล้วก็มีความดีใจดีใจนิดนึงดีใจพอสมควรครับที่ได้ตัวนี้มา โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะเอา เทคนิคอะไรแปลกๆ มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ